หน้าตาเหมือนไม้มาก คิดถึงช่วงเวลาสมัยเด็ก ตังเมกรอบของแท้จากเมืองตราด สีน่ารักมาก บุ๋มเรียกน้องอันนี้ว่าขนมไม้นะคะ มีทั้งหมด 4 สีนะคะ เดี๋ยวจะลองชิมทุกสีเลย เริ่มชิมสีอะไรก่อนดี หลับตาจิ้ม ชุบ หน้าตาเหมือนไม้มาก <laughs> คิดถึงช่วงเวลาสมัยเด็ก ตอนเรายังตัวกระเปียกเลยนะ เข้าใจอารมณ์ในหนังหรือในการ์ตูนแล้วนะคะทุกคน เวลากินอะไรปุ๊บแล้วจะแบบนึกถึงอดีตใช่ไหม <laughs> พอกินปุ๊บ รสชาติแห่งวัยเด็กย้อนมาเลยนะคะ เพลินมากทุกคน สีเขียว ดูดิ มองยังไงก็เป็นไม้นะคะทุกคน ยังเป็นกลิ่นใบเตยนะสีเขียว ต่อไปสีชมพู ทุกคน สตรอเบอรี่ สมัยก่อนเคยกินแต่แบบนี้นะคะ พอมันมีแบบรสอื่นๆมามันแบบว่าตื่นเต้น <laughs> พอดมแล้วไม่ได้กลิ่นนะ ต้องเคี้ยว เคี้ยวแล้วเป็นรสแต่ละสีเลยอะต่อไปสีม่วง ฟินอะนี่นะคะทุกคน รสชาติของวัยเด็ก ใครคิดถึงนะ ไปกินด่วนเลยนะ